ฝันร้ายไปเลย
เสียงตามตำแหน่งมันเปิดไม่ได้
โอ้ฝันร้ายเลยเหรอ
เสียงตามตำแหน่งผู้เล่นคืออะไร
วีมอสไหมเนี่ยสรุป
ไฟฉายวีมอสอะฐานปิดไปแล้วกัน
ฮะ
โอ
จัดไปไป้ไทยวีมอช
วีมอสเฉยเนาะ
ฐานไฟฉายต้องเปิดไว้บ่เนี่ย
โอ้ย
ขี้ร้ายหลาย
ที่ไรใดเฮ้ยนี่แหละเฮ้ยเขาว่า มาตรฐานโลก วีมอด motherfucker
โอ้ม
เปิดไฟัฉายเอชดีบ่เนี่ย
นมีอะไรบ้างวะวีมอสอะ
ไปใช้เฮดดีที่สุด
ดูก่อนวีมอสมี
ไปใช้ทำดีอะ
เอช ดี เอช
เอฟ หนึ่งกับ
ดี
เอฟ สอง เหรอเปิดแค่ เอฟ หนึ่งกับ เอฟ สอง เหรอ
เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม ด้วย unlock all door ไปเลย
ไม่มันมันขี้โกงไปมันไม่สนุกบอกโฟกจะไม่ได้ทำคลิปไง
โกงโพด
จะจะรอคลิปโปรนี่แหละรีวิวโปรดูวัวครับผมวันนี้
จังเลย
อยากทำให้ลืมเรื่องของเรา
กดเลยกดเลยฮอ
แต่ว่ามันใครที่เดินเข้ามาแล้วทำให้เรา
มารีมารี
โอ้โห
อ่า
โฟกเสียงดังทำไมอ่ะ
เออไอ้พวกแสดงทำไมอ่ะ
น้องปออะไรเฮ้ยโอ้
เอา ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยผมแค่ร้องเพลงเฉย
บอกว่ากดให้กลัวกลัวกลัวที่สุดเฮ้ยไม่มีความพร้อมเลย
โอ้ โห
โอ้ตายตายตายแล้วตายแล้วไม่ไหวเลยจริง
อ๋อหลุดฟงกันหมดอะ
เนื้อเรื่องไม่ต้อง
ไหนอยู่ไหนกันนี่ทำไปทางไหนวะ
ๆมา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 เห็นปะเนี่ย โอ้ยเพเยลเดบอลเนี่ย
เย้ผมจะเดวอร์เลยละ
เฮ้ยกูเปิดอันชนกันไว้สิวะ พี่แพทหยุดหน่อยหยุดเดิน
เนี่ยพี่แพทมาดูหน้ามันดิเร็วพี่แพทยังไม่เห็นหน้ามันเลยเนี่ย
โอ้ยไม่ได้เปิด
ใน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 รอก่อนรอก่อนอย่าเพิ่ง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 ปลุกมัน
มามามามันร้องไห้อยู่เนี่ย
ควยควยร้องให้หาพ่อเธอหรือ ลูกกีดอกทองช้างเย็ดพวกหาแม่มึงอะ
ลงแล้วลงแล้ว ตามโคตรดัง
อ๋อ อ๋อ
คานหาแม่มึงอะ
เฮ้ยไข่
ทองช้างเย็ด
นี่คือไข่
ขอไข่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 
ขอขวด
ไปดิ
ขอขวดคอคุย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวกดกันไปแล้ว
เออ
เปิดประตูสิ ดีมากเฮ้ยปิดหาแม่มึงอะ
ไปทางนี้มานี่มานี่ด้านล้างไข่มานี่ดิ
อ๋อประตูปิดเฮ้ยใครปิดประตูกูวะเฮ้ยเกินไป
มานี่มาล้างไข่อยู่นี่
มานี่มานี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำ
เฮ้ยได้ยินเสียงมันด้วยวะ
คอลีน
เฮ้ยเปิด jump scare ไหมเนี่ย
เปิด
เปิดเปิดเปิด
เปิดนะเว้ยเปิดนะเว้ยอย่าเป็นคนขวัญอ่อนดิวะ
เออ
เอาไฮเตอร์เทยังนี่จัดไป
<laughs> เฮ้ยไข่กันนึง
ล้างขวย ล้างขวยกันโอ้ เย็นจัดอะ
ปอไปหาที่ล้างไข่มา
นี่ก็ดาวเหมือนกัน
กูลูกกะโหลกนี่ไฟอยู่นี่ไฟอยู่นี่
นี่ไงไฟนี่ไงไฟ
ลูกไฟมีอยู่เด้ไข่ลูกไฟอ่ะมานี่มานี่ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
ไหน มามามาไฟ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 
มา
เริ่มการเรียบร้อยบูชา
ได้ยินแพทได้กลัวมาก
ทำการบูชา
บูชาแล้ว
โอ้โห
หลบอยู่ในตู้น
พี่แบ๊มันจะออกมาข้างหลัง
อ๋อตายแล้ว
มันเป็นรูมันเป็นรูเนี่ยเนี่ยเนี่ยรูอ่ะ
เฮ้ยเนี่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 ยเดี๋ยวไดเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ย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  โอ้รูอยู่นี่ตัวนี้รูอยู่นี่ตัวนี้เฮ้ยเฮ้ย
เออ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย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 
เฮ้ยต่อไปของใครต่อไปของใคร
เฮ้ยเฮ้ยไม่รู้ไอเสียงมันอยู่ใกล้มากเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
ระวังมันอยู่ข้างบนนะ
แย่ละแย่ละแย่ละ
นี่ไงนี่มาดิมาดิ
เฮ้ย
อ๋อเนี่ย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 
จี้มันจี้มัน
เฮ้ยเนี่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 ยเดี๋ยวไหนเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยเนี่ย เนี่ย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 หนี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 
วิ่งกลับมาใส่กลับมาใส่กลับมาใส่กลับมา
โอ้ฮัลโหลเอ้ย
เอ้ยตายแล้ว ตายหาแล้ว
ตายแล้ว แย่
ไอ้เหี้ยตาย
แย่แล้ว
เอ้ยไม่โดนไม่โดน
สองอยู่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 เคลียร์เคลียร์มันนิ่งแล้วมันนิ่งแล้วมันนิ่งแล้ว มันต้องหนีแล้ว
มันน่าจะไปแล้วแหละรอบเนี้ยมันน่าจะไปนะน่าจะไม่ตาแดงอ่ะ
โอ้มัน
แล้ว
เห็น
สร้าง
เราจะฆ่ามันได้ยังไงเนี่ย
แล้วเห็นแล้ว
ต้องเผาให้ครบ
ก็ต้องอันนี้ให้ครบอ่ะ
เชี่ยเชี่ยเชี่ย
กระโหลกอยู่ข้างล่าง
เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าวขวามือ
เฮ้ย
เอามันกลายเป็นคนใช่ไหมนี่
อยู่นี่ไง ใช่ใช่
ไหนไปดูดูต่อ
เฮ้ยเดี๋ยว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 กันเดี๋ยวกันรู้ให้ เดี๋ยวกันรู้ให้
เนี่ยมันรูปไข่เก็บดิ
เต
Hello, how are you?
โพกเก็บไข่ดิมึงเผาไปแล้วนี่
เออเดี๋ยวกูกันรู้ให้
มัน มันมันมันชี้หน้า
ไม่ไม่ไม่มันแปลงร่างไม่ได้
ใช่หรอ
มันจะมาทำมันจะมาทำอะไรเตะ
ใช่ใช่ใช่ ไม่ทำไม่ทำ
มันจะบั๊กเหรอ
ใช่ใช่
อันนี้คือมันทำอะไรทำอะไรเราได้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ลองไปเผาดู
ใช่ป่ะ
ได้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 
ใช่ใช่ใช่
มันก็จะมันก็จะมันก็จะแปลงร่างแล้วมันก็จะเอามึงก่อนเลยอ่ะกูว่า
ไม่มันต้องเข้ารูก่อน
ใช่หรอ
ตัวใครวะหัว
เออ
อันนี้อันนี้รูปภูเขานี่
ขาว เชี่ย
It was at this moment he knew. He fucked up.
เชี่ยโฟกมึงโดนแน่
ไม่โดน เอ้าแม่งมุดเข้าไปได้วะ มันมุดเข้าไปได้
ออกเซฟเซฟเซฟโฟกโฟกเอามาดิไอ้สัตว์
โอ้ทางตันวะเนี่ยห้องน้ำ
ไอ้เซฟโฟกโซเฟก
เฮ้ยเหี้ยละเหี้ยละเหี้ยละเฮ้ย
เซฟโฟกโซเฟก
อยู่ไหนกันนะเนี่ยกูขึ้นมา
เชี่ยเชี่ยเชี่ยเอา
ห้องน้ำห้องน้ำ
ไอ้เหี้ยตรงนี้ไม่รู้ไอ้เหี้ยตรงนี้ไม่รู้ระวังนะมึง
หัว ว้าว
เข้ามาละ
เซฟโฟกโซเฟก
ออกมาวิ่งมาวิ่งมา
ไปแล้ว
รอคนรอคน
มานี่มานี่มานี่เข้าห้องนี่มาเข้าห้องนี่มา
เป่าหันหลัง
มาแล้ว มันตาแดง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 กูไม่แดงวะไม่แดงวะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่พอแล้วพอแล้วได้อยู่พอแล้วได้รอดแล้ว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 
เป่าหันหลัง
นี่นี่ออกมาได้แล้วเนี่ย
มั่นใจ มั่นใจว่า
รอดแล้วรอดรอดแล้วมัน
เอาดิเอาดิเอาอีกดิเอาอีกดิ
เฮ้ยเฮ้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
Bye, have a great time.
เฮ้ย
มาดิของใครต่อของใครต่อ
เฮียเก่งตูด
Easy น่ากลัวจัดวอเปา
ร้อนนิดๆอยู่
โอ้วันนี้ดิ
วันนี้วันนี้วันนี้
ร้อนร้อนมากๆอยู่ในตอนนี้นี่
ตอนตอนวิ่งหนีกันนี่แหละหากันไม่เจอเนาะ
เออ เออมันเคว้งจัดอ่ะไอ้เหี้ย
<laughs>
เอาเฮ้ยเฮ้ยบักแดงกูตีนอ่ะ
เฮ้ย
ผมกันหมดเลยอ่ะ
โอ้ยมัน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 เพิ่งมันเพิ่งเข้าไปรูเมื่อกี้ เหี้ยละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้แหละตรงตรงตรงนี้ปลอดภัยตรงนี้ปลอดภัยตรงนี้ปลอดภัย
มา
มั้ง
มั่นใจมั่นใจว่ามั่นใจว่า
นี่มานี่
ถ้ามันออกรูเนี่ยซวย
รูอยู่เนี่ย
เนี่ยเนี่ยเราปิดเนี่ยปิดเลยนี่
เนี่ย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 
ปิดเพื่ออะไร
นี่
เฮ้ยเฮ้ยม่านมันบังตาระวังนะมึง
นี่นี่มาแล้ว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 
ไหน
นี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาเลยไอสัตว์เห็นตัวแม่งไม่น่ากลัวเท่าไหร่แต่ถ้าไปเห็นนี่แย่เลยเฮ้ยมันจะตาแดงแล้วมันก็อัดเรานี่เฮ้ยเปิดประตูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเปิดประตู
ตาแดงมันตาแดง
ปิดประตู
โอ
มันตาแด้ง
เฮ้ยปิดประตู
แตก
เรียบร้อย
เฮ้ยเชี่ย
ใครอ่ะ
เอา
เอาตกใจดีเลยเนี่ย
เฮ้ย
ดีเลยจัดอะ
ทำงานสติแตนที่เรียบร้อยแล้วกู
กูอยู่ไหนนี่
เดเรียนออกมาแล้วเปล่าอะ
มาหน่ะไปชุบไปชุบไปชุบ
ใครจะล้างใครอ่ะ
โอ้แม่งเล่นยากกว่าไอ้
อ๋อล้างไข่
พวกอะไรนี่ไอ้เหี้ยพวกไอ้แพะพวกอะไรอีกไอ้เหี้ยเหรอมันบ้าใช่ไหมนะ
เอ อ ไม่ไม่น่าจะมั้ง
มาแล้ว อย่าปิดอย่าปิดประตูนะ
บ้าจริงด้วยไอ้เหี้ย มามาจังหวะนี้ปิดเลย
เซฟเซฟออกมา
เซฟออกมาเซฟออกมาเร็ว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 
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
เอามันหนีมันหนีมันหนี
เอา อ๋อไม่ได้บ้าใช่ไหม
Are you sure about that?
มันมาแล้วมันมาแล้ว
อ๋อ
ออกมาออกมาจะปิดประตู
อย่าเพิ่งปิดนะอย่าเพิ่งปิดกดมันอยู่
โอ้เฮ้ยมาชุบกูไหม
เฮ้ยตาแดงตาแดงเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปชุบ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ตาแรงมันตาแรง
Surprise, motherfucker.
ต่อ
เอาเปิดประตูได้
อุ้ยอุ้ยต้องโดนต้องมีคนหนึ่งโดน ฉลาดนักยัดแม่นี่เออ
ไม่ออก ไม่ได้จริงเหรอ
เฮ้ยติด ไม่ได้วะ
ไม่แดงไม่แดงไม่แดง เกินไปเหี้ยนี่หันเรื่อยอะ
ไม่แดงพี่ไม่แดงไม่แดงไม่แดง
โอเคไปแล้ว
กลับแล้ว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 
เดี๋ยวเราหาพยาบาลไปช่วยไอ้ปอก่อนเฮ้ยออกพร้อมกันมันก็จะแยกกันดี
อยู่ไหนกันนี่
อยู่กลางบ้าน
เอ้ยมันหันอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
กูอยู่คนเดียวไม่นะไม่นะ โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด
เฮ้ยออกทางไหนวะ
ลืมเลย
อยู่ไหนกันนี่
มาแล้ว
ไอ้เชี่ยหน้ากู
หากูหน่อย
โอ้ใกล้กูเกิน
กูอยู่
นี่พี่แพทอยู่นี่
กูอยู่ออนเซ็น กูอยู่ออนเซ็นนี่
เออไปไปไปออนเซ็นไปไป
เซฟ
ลงก่อนเฮ้ย
ไปออนเซ็น ไปออนเซ็นไปออนเซ็น
พลังหน่อย
วิ่งไม่ได้เฮ้ยลงก่อน
โอ้เป่าวิ่งไม่ได้เลย
วิ่งไม่ได้
ให้กูกลับไปช่วยเพื่อน
อุ้ย
เฮ้ยอยู่ไหนกันนี่เฮ้ยอยู่นี่กันใช่ไหมนี่เฮ้ยมันอยู่ไหนมันเกิดไหนนี่
อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกิดอุ้ยทางตันอุ้ยอุ้ยไปละกู
ไม่ทางตันอุ้ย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 
ตู้ไปแพทเข้าตู้เข้าตู้เข้าตู้ไปแพทเข้าตู้
ประตูมันเข้าได้คนเดียวไอ้ควาย
ก็เข้าไปคนเดียวดี
เอาเหี้ยอะไรกูกลัว
เสร็จละ
ใช่น่ารักมากน่ารักมากโอเค
เออเดี๋ยวเดี๋ยวได้เห็นอีก
โอ้
เอ้ากูโดนแมงมุมเฉยอ่ะ
เฮ้ยมันเกิด
ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
โฟก เอ้าพี่เพชรออก
Disconnected. Disconnected. น่ากลัวมาก เออกูจะแตก เสียบมึงบอกเหรอ
ไม่กูตายไอ้เหี้ยกูตายแมงมุม ไอ้เหี้ยแมงมุมมันขมันขโมยไข่จริงด้วยไอ้เหี้ย
กูกูกูถอดหูฟังแล้ว
Bye, have a great time.
เซฟตายว่ากูอันติเอฟซีเลยเหี้ย
เฮ้ยดึงหน่อยดิโฟก
ชูไม่ได้
มึงไปซ่อนในตู้เว้ย
บิดดอน disconnected
อยู่หน้ากูเลยเฮ้ย
มันหาไม่เจอมันหาไม่เจอในตู้อ่ะกูลองแล้ว มันวิ่งหนีกูเฉยเลย
รอดจังวะ
หลังหลังโฟกแมงมุมหลังโฟกแมงมุมหลัง
อ๋อมันทำเราไม่ได้ใช่ไหมถ้าเรา
เอ้า แมงมุมก็จ๋าได้ดิวะเฮ้
มันเรียก
ใช่จัดได้กูโดนแล้วน่ะเรียบร้อยใช่
ได้
อ่ากูโดนแล้วเออแตก
ไหมมึงอ่ะ กูก็โดนแมงมุม
คือกองกันสามคนเหรออยู่ในตู้
เรียบร้อยอยู่ในตู้เลย โอ้พี่แพทออกเฉยอ่ะโอ้ อะไรวะ
เรียบร้อย
มันไม่น่ากลัวขนาดนั้น
น่ากลัวเฉยๆ
แตกสามแตกสี่
We go gang, yeah. We go gang, yeah. We go gang, yeah. We go gang, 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 gang.